สวัสดีครับพบกันอีกใน คลิปเด่นบนของสองพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอเลขเด่นนะครับที่จะเข้าอยู่ในชุด สามตัวโต๊ดนะครับ ซึ่ง ผมจะไม่ลง ในสูตรต่างๆที่ผมเอามาคิดในงวดนี้นะครับเพราะเป็นการตั้งต้น ใหม่ของสูตรที่จะใช้ไปตลอดปีหกหกนะครับ ซึ่งผมจะรอดูว่าผ่านจากงวดนี้ไปนะครับสูตรที่ผม นำมาคิดนั้นนะครับ มีสูตรไหน เดินสูตรไหนตายนะครับสูตรที่ตายผมก็ จะไม่เอามาใช้อีกนะครับ สำหรับสูตรเก่านะครับที่ผมใช้อยู่ที่งวดที่ผ่านมาแปดสูตรนะครับ ส่วนใหญ่ผมตัดทิ้งนะครับผมจะเหลือไว้อยู่ประมาณสักสองสูตรนะครับ ซึ่งผมเอามาใช้ในงวดนี้นะครับ ผสมกับสูตรใหม่นะครับซึ่งผมยังไม่ลง วิธีคิดคำนวณ ที่มาของสูตรที่ผมนำมาใช้นี้ให้ในงวดนี้นะครับซึ่งผมจะลงในงวดต่อไปนะครับซึ่งมันมาจากหลาย จุดนะครับซึ่งมันยากแต่การที่จะนำมาลงนะครับ เพราะว่า ฐานข้อมูลที่เอามาใช้มันมีทั้ง งวดปัจจุบันและงวดก่อนย้อนหลังถึงสองงวดและสามงวดนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับผมจะไม่ลงสูตรให้ดูว่าผมเอามาจากไหนนะครับ แต่จะสรุปออกมาให้ได้ชม ดังที่เห็นในภาพนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับเลขแบ่งกลุ่มนะครับที่เป็นสองกลุ่มนะครับจะไม่มาครบ สามตัว ท้ายที่หนึ่งนะครับตรงโต๊ดนะครับในกลุ่มเดียวกันนะครับซึ่งก็เดินดีมาตลอดยังไม่มีผิดนะครับ งวดนี้แบ่งออกมาได้จากสูตรที่ผมนำมาคิดคำนวณนะครับแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มนะครับได้ดังนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลุ่มแรกนี่นะครับ กลุ่มที่สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เลขสองกลุ่มนี้จะต้องมีครบสิบตัวนะครับ แต่แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับว่า กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะไม่มีมาครบสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับในกลุ่มนี้จะมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับแต่ไม่ครบ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เวลานำไปจับชุดเล่นนะครับจากสูตรอื่นๆนำมาผสมผสานกันแล้วนะครับจากตัวเด่น นะครับหากมีตัวเด่นนะครับมาตรง ในห้าตัวนี้นะครับ แสดงว่าในตัวเด่นนั้นจะไม่มาครบกันทั้งสามหลักนะครับพร้อมเดียวกันนะครับ ดังนั้นกลุ่มนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจะมีแค่หนึ่งถึงสองตัวแค่นั้นเองนะครับจะไม่ครบ สามตัวนะครับ กลุ่มที่สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้าในกลุ่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีแค่หนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับที่จะมาได้นะครับ จะจะไม่มาครบทั้งสามตัวในท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับทั้งสามหลักนะครับ หากเวลาจับชุด จะเล่นนะครับก็คิดถึงหลักการอันนี้ด้วยนะครับ โอกาสที่ จะผิดจะได้น้อยลงนะครับ จากสูตรที่ผมนำมาคิดในงวดนี้นะครับผมสรุปออกมาเป็นสาม สามกลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มเด่นนะครับ ที่คิดว่าจะต้องติดนะครับคือศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ กลุ่มที่สอง สาม สี่ ห้านะครับกลุ่มที่สาม หก เจ็ด แปดนะครับ ทั้งสามกลุ่มนี้ควรจะมาอย่างน้อยกลุ่มละหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าหากมีสูตรผิดนะครับ สูตรใดสูตรหนึ่งผิดมันก็ต้องมีอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะไม่มานะครับ ดังนั้นการจับคู่นะครับ ผมจับ ชุดในสามตัวโต๊ดให้เป็นตัวอย่างที่วางไว้ตรงนี้คือชุดที่ผมเน้นว่าน่าจะมานะครับก็จะมีทั้ง มาครบทั้งสามกลุ่มกลุ่มละหนึ่งตัวและ มาสามตัวในแค่สองกลุ่มโดยมี กลุ่มอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะไม่มานะครับ สำหรับหลักร้อยงวดนี้นะครับ ปกติที่ผ่านมาจะมีสี่หรือห้าตัวนะครับตัวเด่นที่จะมาในหลักร้อยซึ่งเป็น หลักร้อยที่ยังไม่พลาดนะครับตั้งแต่ ผมนำเสนอมานะครับคลิปนำเสนอมาแต่แรกๆท่านก็จะเห็นว่าที่ติดตามผมก็จะเห็นว่าหลักร้อยผมจะต้อง ติดอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวทุกงวดนะครับแต่งวดนี้นะครับดูมันจะเยอะนะครับมีทั้งหกตัวคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ กรณีเยอะนี่มันลำบากตอนที่เราจะมาจับชุดเราต้องจับชุดจำนวน ชุดมากขึ้นนะครับ ก็ต้องหาสูตรดับแม่นๆมาตัดออกนะครับสูตรดับหลักร้อยนะครับ แต่มันก็ดีนะครับที่โอกาสพลาดนะครับว่าหลักร้อยจะไม่มาในหกตัวนี้เลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะทุกทีแค่สี่ตัวก็ยังเข้านะครับห้าตัวก็เข้านี่หกตัวก็ยิ่งมีโอกาสเข้าแต่มันลำบากตอนที่เราจะจับชุดมันต้องจับชุดมากขึ้นนะครับ หากต้องการเล่นน้อยชุดก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับ เลือกตัวที่ชอบอยู่ในหกตัวนี้มาวางอยู่ที่หลักร้อยนะครับ แต่ในกรณีที่หกตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอกาสที่จะมาถึงสองตัวในหกตัวนี้มีนะครับและอาจจะมาถึงสามตัวในหกตัวนี้มีนะครับโดยเฉพาะเลขหกนะครับ ในกลุ่มเด่นนะครับในชุดที่จะต้องติดอยู่ในท้ายสามตัว บนนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สีเลขนี้จะต้องมีติดอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งต้องติดนะครับ โอกาสที่จะมาถึงสองตัวมีน้อยนะครับแต่มาหนึ่งตัวจะต้องมีนะครับในหก เจ็ด แปด เก้านี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับถ้าหากจะมาครบสามตัวนะครับก็คือเลขหกนะครับจับอีกสองตัวในกลุ่มนี้นะครับ ถ้าหากท่านชอบเลขหกนะครับ ก็มาดูชุดสามตัวในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับโอกาสเป็นไปได้ที่จะครบ สามตัวนะครับคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในห้าตัวนี้จะมาอย่างน้อยสองตัวโดยประกบกับหกนะครับหากกรณีท่านคิดว่าเลขหกจะมาอีกนะครับในงวดนี้นะครับเพราะงวดที่ผ่านมามันออกเก้าศูนย์หกนะครับมันจะต้องมีติดอยู่ของเดิมอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับมีเก้ามีศูนย์มีหกไม่ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องติดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวในงวดต่อไปนี้นะครับ หรือถ้าไม่มาทั้งเก้าทั้งศูนย์ทั้งหกนะครับ เลขในกลุ่มนี้ที่จะมาคือเลขแปดนะครับ เลขแปดจะเป็นเลขที่เด่นนะครับ แต่จากสูตรทั้งหมดนะครับ ที่ผมนำมาวางไว้ตรงนี้นะครับ กลุ่มเด่นสุดในกลุ่มนี้จะเป็นเลขแปดรองหกนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับ ผมจับชุด สามตัวโต๊ดให้นะครับผมจะดึงมาแค่แปดตัวเดียวนะครับ เลยมาวางเป็นชุดสามตัวโต๊ดให้นะครับ ในชุดนี้นะครับมีอยู่สิบสอง สิบสองชุดนะครับสิบสองชุดโต๊ดนะครับ ซึ่งเน้นที่เลขแปดนะครับ โดยจะมีทั้ง สูตรมา กลุ่มละหนึ่งตัวนะครับประกบกับแปดนะครับ จะมีทั้งที่ไม่มี มีมาแค่สูตรเดียวคือถ้าหากผิดอยู่หนึ่งสูตรระหว่างสองกลุ่มนี้นะครับ ผมก็ประกบชุดไว้ให้อยู่ในนี้แล้วนะครับ ดังนั้นหากท่านคิดว่า เลขหกจะมานะครับ ท่านก็เปลี่ยนจากเลขแปดที่ผมวางไว้นะตรงนี้เอาเลขหก วางแทนนะครับจะเป็นชุดสามตัวโต๊ดนะครับ หากคิดว่าเลขเจ็ดจะมานะครับท่านก็เอาเลขเจ็ดมาวางแทนเลขแปดนะครับ ก็จะเป็นชุดสามตัวโต๊ดนะครับ หากคิดว่าเลขเก้าจะมานะครับ ก็เอา เลขเก้ามาวางแทนเลขแปดที่ผมวางเป็นชุดสามตัวโต๊ดนี้นะครับ แต่โอกาสที่ในกลุ่มนี้จะมาถึงสองตัวมีน้อยนะครับผมคิดว่ามาได้แค่เพียงตัวเดียวนะครับ แต่ในสองกลุ่มนี้มีโอกาสที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะมาถึงสองตัวเป็นไปได้นะครับ เพราะหากมันมีกรณีที่มีสูตรผิดนะครับ ดังนั้นชุดเด่นในงวดนี้นะครับชุดสามตัวโต๊ดนะครับอันนี้คือชุดสามตัวโต๊ดนะครับยังไม่ใช่ชุดสามตัวตรงนะครับ หากจะเล่นสามตัวตรงนะท่านก็ลองวางสลับนะครับ วางสลับ สลับดักหลักนะครับ ก็โดยเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับเอาตัวนี้มาวางเป็นหลักร้อยนะครับ หากคิดว่าหนึ่งจะมาหลักร้อยก็จะเป็นหนึ่ง สอง แปดหรือหนึ่ง แปด สองนะครับ หากคิดว่าสองจะมาหลักร้อยก็เป็นสอง แปด หนึ่งหรือสอง หนึ่ง แปดนะครับเป็นชุดสามตัวตรงหากคิดว่าสามหลักร้อยนะครับ แต่ที่ผมวางไว้ตรงนี้มันก็จะไม่หนีหลักร้อยไปไหนนะครับ หลักร้อย มันก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพียงแต่ ไม่มีเลขหกนะครับเป็นเลขแปดมาแทนนะครับก็จะอยู่ในชุดนี้กับเพิ่มเลขศูนย์ขึ้นมานะครับ ถ้าหากในหกตัวนี้นะครับหลักร้อยงวดนี้เกิดผิดขึ้นมานะครับ คิดว่าหลักร้อยจะไม่หนีศูนย์นะครับหรือเจ็ดนะครับ โอกาสที่จะเป็นศูนย์หรือเจ็ดนะครับที่จะอยู่ที่หลักร้อยนะครับแต่ผมมั่นใจแล้วว่าสูตรหลักร้อยนี้จะไม่ผิดนะครับจะต้องเดินต่อนะครับจะต้องต่อ ยาวๆไปตลอดปีนี้นะครับ แต่งวดนี้มันมากตัวถึงหกตัวนะครับก็ต้องลำบากใจที่เราจะต้องหาชุดเล่นน้อยชุดลงเลย ตัดเลขใดเลขหนึ่งนะครับออกนะครับในกลุ่มตัวนี้เอามาเป็นหลักร้อยนะครับ ก็หวังใจว่าที่ผมนำเสนอมานี้นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับอาจจะตรงกับท่านที่คิดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วหรือตรงกับท่านนักคำนวณท่านอื่นนะครับหากชุดไหนตรงนะครับเป็นชุดโต๊ดนะครับสามตัวโต๊ดตรงก็ให้ยึดถือไว้เลยนะครับ ถ้าหากคิดว่าถ้ามีเลขดับแม่นๆนะครับก็นำมาตัดออกนะครับ แต่ผมเน้นย้ำว่านะครับ ในชุดสามตัวนะครับ เด่นที่ผมมาวางไว้ตรงนี้นะครับจะไม่ผิดนะครับจะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอย่างละหนึ่งตัวนะครับ โดยจับเป็นชุดนี้นะครับมันอยู่ที่ว่าตัวที่มาเสียบนะครับก็คือจะมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะครับ ถ้าชอบหกก็หกมาแทนแปดนะครับ ถ้าชอบเจ็ดก็เจ็ดมาแทนแปดนะครับถ้าชอบเก้าก็เอาเก้ามาแทนแปดนะครับ มันก็จะเป็นชุดสามตัวโต๊ดที่จะไม่ผิดในงวดนี้นะครับ เพราะผมก็คิดว่า ใน งวดแรกของการที่ผมเปลี่ยนสูตรนะครับคืองวดนี้นะครับ ก็คงจะทำให้ โอกาสผิด ไม่มีนะครับ จะต้องเดิน ดีนับหนึ่งตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาครับซึ่งในงวดต่อไปผม จะทยอยมานำเสนอ สูตรที่ผมนำมาใช้นะครับเฉพาะสูตรที่เข้านะครับ จะนำมาเสนอให้ดูนะครับแต่สำหรับงวดนี้ขอสงวนไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมา จากหลากหลายจุดนะครับถ้ามานำเสนอมันจะ ใช้เวลาเยอะนะครับ เพราะมันมีอย่างน้อยตั้งหกสูตรนะครับซึ่งมาจากคนละที่ละทางกันนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับในชุดสามตัวโต๊ดนะครับจะอยู่ในแค่สิบสองชุดนี้นะครับ ผมเน้นว่าเลขแปดเป็นเลขที่ควรจะมามากที่สุดนะครับในบรรดา ในสี่ตัวนี้นะครับซึ่งจะมีตัวหนึ่งที่จะต้องมานะครับ หากตรงใจกันนะครับตรงคิดว่าเลขแปดจะมาก็ ให้น้ำหนักไปในกลุ่มสิบสองตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่หากคิดว่าเป็นเลขหกเลขเจ็ดหรือเลขเก้า ก็ปรับเปลี่ยนเอามาแทนที่กันนะครับก็หวังว่าท่านจะต้องถูกรางวัลในงวดนี้แน่นอนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในชุดสรุป ฟันธงสองตัวล่างนะครับ และฟันธง สองตัวบนนะครับ และฟันธงชุดสามตัว ตรงโต๊ดนะครับซึ่งผมจะนำเสนอไปใน คลิปต่อไปนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชม ในการคิดคำนวณของผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับ เพื่องวดต่อไปนะครับท่านก็จะได้ทราบนะครับสำหรับท่านที่ติดตามผมมาตั้งแต่ต้นก็คงจะเห็นแล้วว่า ในชุดสองตัวล่างของผมนี้นะครับจะเข้าอยู่ตลอดนะครับยกเว้นกรณีที่ออกเป็นเลขเบิ้ลนะครับ และชุดสามตัวโต๊ดบนนะครับ จะเข้านะครับ ทุกงวดนะครับ เว้นแต่เป็นเลขเบิ้ลเลขหาบนะครับ ดังนั้นงวดนี้ผมก็มั่นใจว่าคงจะไม่มีเลขเบิ้ลเลขหาบนะครับในชุดสามตัวโต๊ดของผมที่วางไว้ตรงนี้นะครับ โดยเน้นเด่นที่แปดซึ่งผมมาลงเฉพาะตัวที่ผมมั่นใจคือแปดก็จะมานะครับ ส่วนตัวอื่นคือหก เจ็ด เก้านะครับหากท่านคิดว่ามันจะมาท่านก็เอามาแทนเลขแปดได้นะครับ ก็คงมีเวลา คิดคำนวณอีกหลายวันอยู่นะครับในการที่จะตัดสินใจนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับรบกวนเวลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ